เกินต้านมารีเบิร์นเนอร์ใส่เดรสสีม่วงเกาะอกขับผิวโสดแล้วสวยมาก เป็นอีกหนึ่งดาราสาวสุดสวยมากความสามารถสำหรับมารีนางเอกซุปตาเจ้าของรอยยิ้มละลายหัวใจวัย 31 ปี แม้อายุของเธอนั้นเข้าเลข 3 แล้วความสวยของเธอนั้นไม่ลดลง เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้อวดลงภาพสุดสวยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวในชุดเดรสสีม่วงสุดหรูขับผิวขาวออร่า บอกได้ว่าโกยยอดไลค์จากแฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรม @mariebroenner ไปได้แบบถล่มทลายกันเลยทีเดียว ทำเอาคอมเมนต์คึกคักไปด้วยข้อความอวยจากแฟนๆเข้ามาชมกันแบบรัวๆอาทิสวยมากค่ะเพลอเพลอสวยจุงเบย ฝรั่งน้อยคนงามน่ารักฝุดฝุดและอีกมากมายเลยทีเดียว